เลขเด็ดคนวางเลขสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางหวยลาวค่ะ ประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปหวยลาวพัฒนาค่ะ ออกทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา สองทุ่มครึ่งนะคะ ดิฉันก็ให้แนวทางกันเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะคะ สำหรับในงวดที่แล้วนี้ต้องขออภัยอีกงวดนะคะ ในงวดนี้จะเปลี่ยนตารางใหม่นะคะ เนื่องจากว่าในงวดที่แล้วเข้าแค่เด่นสองนะคะ ดิฉันยึดเป็นระบบสี่ตัวนะคะ ผลข้างล่างจะเป็นหก หกนะคะ ถ้าเป็นระบบหกตัวผลข้างล่างจะเป็นหนึ่ง สองนะคะ ถือว่าไม่เข้านะคะ ถึงตารางจะมีเลขสองและเลขหนึ่ง เพราะว่าเป็นระบบหกตัวนะคะ แต่ดิฉันให้เป็นระบบสี่ตัวค่ะ แต่อย่างที่บอกนะคะ หลายครั้งเขาก็ไประบบหกตัว แต่ว่าดิฉันยึดตามนี้นะคะ ก็เข้าแค่เด่นสองนะคะ หลักสิบบนค่ะ ในตารางสถิติมาเลขหกและเลขสองเท่านั้นนะคะ ไม่ได้นะคะ หลุดนะคะ ก็ต้องขออภัยอีกครั้งนะคะ เรามาดูตารางสถิติของหวยลาวในวันนี้นะคะ จะเป็นตารางใหม่นะคะ ดิฉันต้องเปลี่ยนตารางนะคะ ไม่สามารถใช้ตารางเดิมนะคะ ได้นะคะ เนื่องจากว่าตามสถิติที่ทำมามันเป็นเช่นนั้นนะคะ เรามาดูตารางสถิติของหวยลาวในวันนี้นะคะ ตัวเลขในตารางก็จะมีเลข แปด หก หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด ค่ะ แปด หก หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด นะคะ เป็นตัวเลขที่ทางช่องเก็บสถิติได้ค่ะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณนะคะ จึงไม่มีสูตรค่ะ ต่อไปจะเป็นเด่นและรองนะคะ ของหวยลาวนะคะ เด่นก็จะเป็นเลข เด่นแปดค่ะ และรองเจ็ดนะคะ เด่นแปดและรองเจ็ดนะคะ ตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอเกิดจากการเก็บสถิตินะคะ ไม่ได้ใช้วิธีการคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ต่อไปก็จะเป็นชุดเด่นชุดกันนะคะ ก็จะนำมาจากตารางนี้ค่ะ นำมาจับคู่วินกันนะคะ สำหรับท่านที่จับเป็นนำไปใช้ได้เลยค่ะ ท่านที่จับไม่เป็นดิฉันขออนุญาตจับคู่ให้นะคะ แล้วเดี๋ยวดิฉันก็จะตัดชุดวัดใจให้ด้วยค่ะ ต้องขอเตือนก่อนนะคะว่าชุดวัดใจที่จะตัดให้ตัดให้ตามสถิติที่เด่นมาที่สุดนะคะ เด่นมายังไงตัดให้ตามนั้นค่ะ ยิ่งน้อยชุดเท่าไหร่คุณผู้ชมต้องรับกับความเสี่ยงเท่านั้นนะคะ และสำหรับท่านที่ต้องการชมหวยไทยนะคะ ดิฉันได้ลงให้ไปแล้วนะคะ ที่ช่องคนวางเลข Channel นะคะ ไปรับชมได้ที่ช่องนั้นค่ะ ช่องนี้เป็นช่องสำรองของช่องคนวางเลข Channel นะคะ สามารถ search ได้ใน YouTube เลยค่ะว่าช่องคนวางเลข Channel มันก็จะขึ้นช่องของดิฉันนะคะ โลโก้สีแดงค่ะ ช่องนั้นจะลงหวยไทยและหวยฮานอยนะคะ หวยฮานอยนี่จะลงให้ประจำทุกวันค่ะ ส่วนหวยไทยในงวดวันที่ สิบหก นี้ลงให้ไปแล้วนะคะ ไปรับชมได้ค่ะ ชุดเด่นของหวยลาวนะคะ ตัวเลขสามารถมีเข้าไม่หลุดได้ทุกเมื่อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ และสำหรับท่านที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องค่ะ โปรดกดติดตามนะคะ แล้วกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ ชุดหัวใจนะคะ จะอยู่ในชุดเด่น ห้า ชุดค่ะ และอยู่ในชุดกัน หนึ่ง ชุดนะคะ ห้า ชุดก็จะมีชุด แปดหก แปดหนึ่ง แปดเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดหนึ่ง ค่ะ ห้า ชุดนะคะ แปดหก แปดหนึ่ง แปดเจ็ด เจ็ดหก และ เจ็ดหนึ่ง ค่ะ ห้า ชุดหัวใจที่อยู่ในชุดเด่นค่ะ ต่อไปก็จะเป็นชุดกันนะคะ ในชุดกันนี้ก็จะมีชุดหัวใจอยู่ด้วย หนึ่ง ชุดค่ะ และก่อนจะจบคลิปในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอเตือนคุณผู้ชมกันอีกครั้งนะคะ ดิฉันให้ตัวเลขเพื่อความบันเทิงค่ะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ และให้ฟรีค่ะ คุณผู้ชมต้องนำไปใช้อย่างมีสตินะคะ อย่าทำให้ตัวเองลำบากค่ะ เอาแค่พอสนุกสนานกันนะคะ ชุดหัวใจอีกหนึ่งชุดนะคะ ก็จะเป็นชุด หกหนึ่ง ค่ะ ชุด หกหนึ่ง นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ